자, 그래서 정말 제가 제작자 로 서
เอาจริงหรือล้อเล่นคะนี่นะคะ คลิปนี้นี่ตอนนี้หลุดออกมากำลังเป็นที่พูดถึงค่ะ เพราะว่าพิธีกรสุดฮอตนะคะฉายา MC แห่งชาติของเกาหลีเขาประกาศนะคะว่า
6월 26일 6시. 자, 뭐 이 때 에 근데 이 제 비슷한 시기에 컴백하는 또 가수분들이 쟁쟁합니다.
가 슴 이 두 근 네네.
6월 24일에 빅마마.
เขาก็บอกว่าลิซ่าค่ะจะ comeback นะคะในช่วงเดือน 7 หรือว่ากรกฎาคมนั่นเองค่ะ โอ้โห อันนี้คือ YG เนี่ยเขายังไม่ได้ confirm อะไรนะ แต่ MC แห่งชาติออกมาพูดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็วูว้าวกันรอบโต๊ะแบบนี้ มันหมายความว่ายังไงคะทุกคน อันนี้ 100% หรือเปล่านะคะคำว่าเดือน 7 ก็คือกรกฎาคมนั่นเอง และถ้าเป็นอย่างที่ MC แห่งชาติพูดจริงๆนะคะ ก็จะมีนะคะอัลบั้มของสาวๆ Blackpink comeback อีกในช่วงเดือน 8 ก็คือสิงหาคม เอ๊ะแล้วเวลามันกระชั้นชิดไปไหมนะคะ 1 เดือนนะคะกับการโปรโมททั้งโซโล่ของลิซ่าแล้วก็ Blackpink comeback ทุกคนว่ามันจะเป็นผลดีผลเสียยังไงนะคะ ลองบอกกันนิดนึง แต่ที่แน่ๆเนี่ย มันก็จะเป็นการแบ่งสัดส่วนการตลาดกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าไม่ออกพร้อมกันเนี่ยก็จะเก็บตังค์ซื้อทั้งสองอย่างเลย หรือจริงๆกลุ่มเป้าหมายของแต่ละคนก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ขอความคิดเห็นกันนิดนึงค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะแอดนะคะบอกเลยว่าปลากระป๋องต้องมาอีกแล้วค่ะ มาม่าปลาป๋องเต็มเหนียวเลยนะคะ เก็บตังค์จ้าเก็บตังค์ แต่ที่แน่ๆคนที่รอบอกว่าเอ๊ะที่เขาพูดว่ามิถุนานี่มันจริงหรือเปล่าเนี่ยก็อกหักดังเปาะไปก่อนนะคะ ตอนนี้ข่าวใหม่ออกมาจากปาก MC แห่งชาติก็คือกรกฎาคมนะคะ ยังไง 100% หรือเปล่า เดี๋ยวเรารอลุ้นกันอีกทีนะคะ อ่ะแล้วก็มีอีกทางหนึ่งค่ะในโซเชียลนะคะเขาก็ลงภาพกันค่ะว่ามีคนโพสต์ค่ะ บอกว่าเห็นลิซ่านะคะ ที่ร้านซาลอนสุดหรูแห่งหนึ่งค่ะในเกาหลีนะคะ ซึ่งก็บอกว่า เห็นเตาลิสค่ะ ผมสั้น และไว้ผมสีเทา ทำผมสีเทาทุกคน เขาบอกว่ามันดูเท่ๆคูลๆมากเลยนะคะโอ้โห จินตนาการไปไกลแล้วค่ะ ตอนนี้ออกมาให้ดูกันนิดนึงนะคะ ว่าลิซ่าผมเทาๆเนี่ย ใช่เป็นแบบว่าเทาควันบุหรี่หรือเปล่า ที่มันเท่ๆนะคะ ซึ่งถ้าใช่จริงๆเนี่ยเข้ากับบุคลิกน้องมากๆเลยทุกคน สรุปแกงนะจ๊ะ ผมบลอนด์นี่มันยังไงกันแน่นะคะ โอ้ ตอนนี้ แหมหลายช้อยเหลือเกินนะคะ อะไรลือเนี่ยก็มีความเป็นไปได้หมดสำหรับเวลานี้นะคะ คราวนี้ค่ะมีอีกวิธีที่แอดว่าเราจะรอดูได้นะคะว่าเต้าลิสแอบทำผมสีอะไรนะคะ ก็คือจำได้ไหมที่แอดบอกไปว่าเขาจะมีการไลฟ์นะคะ Blackpink กับแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ไงคะ เดี๋ยวเรามาแอบดูกันดีกว่าว่าลิซ่าจะยังแอบใส่วิกปิดผมจริงเอาไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าวิกดำออกมาอีกนะคะ แน่นอนเลยว่าข้างในเนี่ยแอบเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเขาจะทำเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์สำหรับโซโล่ก็ต้องยังไม่เปิดเผยอย่างเด็ดขาดนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ใช่ไหมที่เขาจะไลฟ์กับแฟนปินนะคะ ก็ต้องดูว่าบลิงปินเนี่ยจะเอาภาพมาลงให้เราดูกันหรือเปล่า นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเทียบภาพกันชัดๆค่ะ อ่ะสรุปนะคะ ล่าสุดมี 2 เรื่องด้วยกันก็คือ ทางคนดังนะคะ MC แห่งชาติของเกาหลีประกาศว่าลิซ่าจะกลับมา comeback กรกฎาคม อ่ะไม่รู้ยังไงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ บอกว่ามีคนไปเจอลิซ่าค่ะ อยู่ร้านทำผม ทำผมสีเทาค่ะ สี grey อย่างแซ่บเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า 2 เรื่องนี้จะมีเปอร์เซ็นต์สักแค่ไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆ ยังไงก็ได้ขอให้น้องมานะคะอ่ะวันนี้ไปก่อน ยังไงฝาก Subscribe LisaWay ด้วย สวัสดีค่ะ